วันนี้มาเปิดชีวิตแม็กเจ้าของกางเกงยีนส์ดังค่ะ จากเงินเดือน 9,000 บาทเนี่ย ตอนนี้เนี่ยสู่เศรษฐีพันล้านในวัย 34 ปีค่ะ ล่าสุดนะคะ ช่อง YouTube ของนิกกี้ณฉัตรค่ะ เขาเนี่ยมีการไปเปิดบ้านของไอดอลเจ้าของกางเกงยีนโฮเดมวัยเพียง 34 ปีค่ะ แต่ว่ารวยเป็นพันพันล้านนะคะคุณผู้ชม พร้อมยกให้เป็นเจ้าของกางเกงยีนที่เป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยค่ะ โดยคุณนิกกี้นะคะบอกว่าผมเนี่ยชอบพี่แม็กมากๆ ผมไม่ได้ชอบคนที่เป็นคนรวยนะ ผมชอบคนรวยที่รวยด้วยตัวเอง นอกจากนี้ค่ะ เขาเองก็ยังได้มีการเปิดคลังรถหรูนะคะ ซึ่งรถแต่ละคันนะคะ ต้องบอกว่าราคาเนี่ย10 กว่าล้าน ถ้าชอบรถเนี่ยก็ต้องศึกษาทุกอย่าง เขาบอกว่าถึงค่อยจะซื้อนะคะ อย่างพวกรถยุค 90 เนี่ยก็ศึกษามานานพอสมควรแล้วนะคะ ปรึกษารุ่นพี่ที่รู้จักบ้างถึงจะซื้อมานะคะแม่ของคุณแม็กเนี่ยก็บอกว่าบ้านเนี่ยจริงๆเราก็ไม่ได้รวยหรอกทรัพย์สินทุกวันนี้เนี่ยมาจากแม็กเต็มๆเลย ถามว่าแม่ภูมิใจไหมลูกอายุ 34 เองเนี่ยแต่ประสบความสำเร็จมากๆเลย แม่ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยยอมรับนะคะว่าแม่ภูมิใจมากๆ สิ่งที่เขาอยากให้แม่มีความสุขเนี่ยเขามากอดแล้วเขาบอกว่าที่แม็กทำเนี่ยแม็กอยากให้แม่มีความสุขจากเงินเดือนเริ่มต้นก็คือ 9,000 บาทค่ะคุณผู้ชมลาออกจากที่ทำงานไม่บอกใครเลย ลาออกจากปริญญาโทด้วยมาทำธุรกิจตอนแรกเนี่ยอายุประมาณ 23คุณผู้ชมได้เงินล้านก้อนแรกเนี่ยอายุประมาณ 25-26 ตอนนี้เข้าปีที่ 20 เนี่ยศึกษามาตั้งแต่อายุ 20 แล้วนะคะ แต่ว่าทำธุรกิจมาเกือบๆหลายปีแล้วค่ะ แม็กเนี่ยเผยว่าตอนเด็กๆเนี่ยไม่มีความฝันเลย ไม่รู้อนาคตเลย ตอนทำงานบริษัทเนี่ยเคยคิดสั้นด้วยนะ ชีวิตตื่นตี 5เลิกงาน 5 โมงเย็นทำ2ปีเงินเดือน 9,000 แล้วก็รัฐช่วยอีกเป็น 12,000 เก็บตังค์ซื้อกางเกงแบรนด์ก็คือเพียวบูเจแปนนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยเป็นเจ้าของบริษัทไม่รู้เรื่องอะไรพวกธุรกิจอย่างเงี้ยนะคะ เขาบอกว่าเราทำตั้งเยอะอะเราได้แค่นี้เองทางนี้โกบอยค่ะก็มีการแซวนะคะว่าเราก็ให้เขาเดือนละ 30,000 ใช่ไหมหมายถึงซื้อกางเกงนะคะ คุณแม่ก็ตอบว่าผมเคยให้เดือนละแสนนะ ผมบอกเลยคิวเทโอป้าน้องๆเนี่ยมาเจอผมเนี่ยโดนเนี่ยเยอะเลย ถามทุกคนได้เลย เขาเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะผู้ชมต้องเรียกได้ว่ากว่าจะผลิตแบรนด์กว่าจะอะไรขึ้นมาเนี่ยต้องมีการศึกษาอย่างต่อเนื่องนะคะ จนเป็นธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจแต่ละอย่างเนี่ยมันก็ไม่ง่ายจริงๆนะผู้ชมต้องใช้เวลาศึกษากับมันเยอะๆนะคะสำหรับใครที่ตอนนี้เนี่ยกำลังมองหาธุรกิจก็ค่อยๆสะสมไปค่ะเชื่อว่าคุณทำได้แน่นอนค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม